ได้มาอ่านประวัติให้แก่ผู้มีเกียรติได้รับทราบพอเป็นสังเขปขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิลาวันเกณฑ์พันธ์ เป็นหลานของยายสาจันไถนะคะ วันนี้หนูจะมาอ่านประวัติของคุณแม่สาจันไถโดยสังเขป คุณแม่สาจันไถเกิดวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นบุตรธิดาของคุณพ่อปาจันไถ คุณแม่เป๋จันไถ มีพี่น้องร่วมสายโลหิตร่วมกันทั้งหมด หก คน หนึ่ง คุณแม่เกลี้ยงลักษี เสียชีวิตแล้ว สอง คุณแม่แหววดางาม เสียชีวิตแล้ว สาม คุณพ่อคำจันไถ เสียชีวิตแล้ว